สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันถึงแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ จากบทสัมภาษณ์ของคุณ Joe Dispenza ใน Jay Shetty Podcast นะคะ เกี่ยวกับเรื่องพลังของความคิดความเชื่อของเราเอง โดยเฉพาะพวกความเชื่อลึกๆ ที่ว่าแบบฉันไม่ดีพอหรือฉันไม่คู่ควรอะไรทำนองนั้น ที่มันอาจจะฉุดรั้งชีวิตใครบางคนไว้อยู่ ใช่ค่ะ เราจะมาลองดูกันว่าไอ้ความคิดแบบนี้มันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไงทำไมมันถึงเปลี่ยนยากจังเลย แล้วก็เอ่อที่สำคัญสุดๆ คือเราจะเริ่มตั้งโปรแกรมจิตใจกับร่างกายเราใหม่ได้ยังไง เพื่อสร้างชีวิตที่เราอยากได้จริง ๆ ขึ้นมา มีประเด็นหนึ่งที่แบบโหน่าสนใจมาก คือเขาบอกว่าความคิดซ้ำๆเนี่ยมันสร้างเป็นความเชื่อที่แข็งแรงมาก แล้วร่างกายเราเองก็เหมือนจะติดอารมณ์พวกนั้นได้ด้วยนะคะ คือมีข้อมูลบอกว่าความคิดตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเราในแต่ละวันเนี่ยมันเป็นความคิดเดิมๆจากเมื่อวานเลยนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าความคิดส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องลบซ้ำไปซ้ำมา มันจะฝังรากลึกกลายเป็นความเชื่อไปได้ยังไงบ้าง
มันมีหลักการทางประสาทวิทยาแบบง่ายๆ ที่เขาพูดกันบ่อยๆ ว่าเซลล์ประสาทที่ทำงานร่วมกัน มันก็จะเชื่อมต่อกันนะครับ พอยิ่งเราคิดเรื่องเดิมซ้ำๆบ่อยๆ ไอการเชื่อมต่อตรงนั้นมันก็ยิ่งแน่นขึ้น แข็งแรงขึ้น จนกลายเป็นเอ่อความคิดความรู้สึกแบบอัตโนมัติไปเลย โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับ ผมมันเลยกลายเป็นเหมือนวงจรที่ไม่จบไม่สิ้น เริ่มจากมีความคิดบางอย่าง เช่น ฉันไม่ดีพอ ฉันทำไม่ได้หรอก พอมันมีความคิดนี้ เราก็จะเลือกตัดสินใจแบบเดิมๆ ทำพฤติกรรมแบบเดิมๆ แล้วก็จะเจอประสบการณ์คล้ายๆเดิม สุดท้ายก็กลับมาลงเอยที่อารมณ์ความรู้สึกเดิมๆ คือรู้สึกไม่ดีพอ ซึ่งมันก็ยิ่งไปตอกย้ำความคิดตั้งต้นให้มันแน่นขึ้นไปอีกครับ
อืม ตรงนี้น่าทึ่งมากเลยนะคะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องความคิดในหัวอย่างเดียวแล้ว แต่ร่างกายเราเองก็เหมือนกับคุ้นชินกับสารเคมีที่หลั่งออกมาตอนเรารู้สึกแย่ๆ รู้สึกแบบนั้น จนเหมือนกับว่าโหยหาหรือต้องการความรู้สึกนั้นไปแล้ว พอเราจะลองเปลี่ยนไปคิดหรือรู้สึกต่างออกไป มันเลยรู้สึกฝืนๆค่ะ รู้สึกไม่สบายตัว เพราะเรากำลังไปขัดขวางสิ่งที่ร่างกายมันคุ้นเคยไปแล้ว แล้วถ้าเราติดอยู่ในวงจรแบบนี้จริง ๆ เราจะเริ่มก้าวออกมาได้ยังไงครับ แค่รู้ตัวว่ากำลังคิดลบอยู่เนี่ย มันพอไหมคะ หรือต้องทำยังไงต่อ
จุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือการตระหนักรู้ครับ ตระหนักถึงความคิดความรู้สึกอัตโนมัติพวกนั้น แต่มีข้อแม้สำคัญนิดนึงคือ แค่สังเกตเห็นมัน โดยที่เอ่อไม่จำเป็นต้องไปเชื่อ หรือยอมรับว่ามันคือความจริงนะครับ แค่รู้ทันว่า อ๋อ นี่ไง ความคิดเดิมๆ ความรู้สึกเก่าๆ ที่เราคุ้นเคยมันมาอีกแล้ว แค่นี้ก่อนครับ พอเรารู้ทันแล้วเนี่ย กระบวนการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากๆ ก็จะตามมา อย่างแรกเลยคือ เราต้องจงใจเลือกความคิดใหม่ครับ เลือกความคิดที่เราอยากให้มันเป็นจริง เช่น ฉันมีความสามารถ ฉันทำได้ ฉันคู่ควรกับความรัก แล้วก็คิดถึงมันซ้ำๆบ่อยๆ เพื่อสร้างแล้วก็เสริมวงจรประสาทใหม่ ให้มันแข็งแรงขึ้นมาแทนที่ของเก่า อย่างที่ สอง คือการฝึกซ้อมในใจ หรือ mental rehearsal อันนี้สำคัญมากๆ คือลองใช้จินตนาการของเราเนี่ยสร้างภาพ สร้างประสบการณ์ แล้วก็ที่สำคัญคือ สร้างความรู้สึกของอนาคตที่เราต้องการขึ้นมาในใจ คุณดิสเพนซ่าเนี่ยเน้นเรื่องนี้มากเลยครับว่าสมองเราเนี่ยมันไม่ได้แยกแยะชัดเจนนะ ระหว่างประสบการณ์จริง ๆ กับจินตนาการที่มันเข้มข้น พอเราซ้อมในใจบ่อยๆ มันก็เหมือนเรากำลังติดตั้งโปรแกรมใหม่ เตรียมสมองเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับความจริงนั้น แล้วก็อย่างที่ สาม ที่ผมว่าทรงพลังมากๆ คือ การสอนร่างกายด้วยอารมณ์ใหม่ คือยังไง คือเราต้องฝึกรู้สึกถึงอารมณ์ที่เราต้องการ เช่น ความรู้สึกขอบคุณ ความรู้สึกรัก ความรู้สึกมีพลัง รู้สึกดีกับตัวเองเนี่ย ก่อนที่เหตุการณ์จริง ๆ มันจะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่รอให้มีอะไรดีๆ เกิดขึ้นข้างนอกก่อน แล้วเราค่อยรู้สึกดี มันเหมือนเรากำลังส่งสัญญาณใหม่ๆ ออกไปจากข้างในเราเองเลย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับการทำสมาธิก็เข้ามาช่วยตรงนี้ได้เยอะเลยใช่ไหมคะ เพราะมันช่วยให้เราสงบลงพอที่จะสังเกตเห็นความคิดเก่าๆ แล้วก็มีสติ มีพื้นที่ในการจงใจสร้างความคิด สร้างอารมณ์ใหม่ ๆ ที่เราต้องการ เข้าไปในเหมือนระบบปฏิบัติการของจิตใต้สำนึกเรา ผ่านการปรับคลื่นสมองให้ช้าลง ฟังดูมีพลังมากๆเลยนะคะ แต่ก็น่าจะท้าทายเหมือนกันนะคะ การก้าวออกจากสิ่งที่คุ้นเคยแบบเดิมๆเนี่ย มันต้องมีความรู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจไม่แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ความเครียดเนี่ยน่าจะเป็นอุปสรรคสำคัญเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ความเครียดนี่ตัวสำคัญเลย พอเราเครียดเนี่ย ร่างกายสมองเราจะเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด หรือ survival mode ทันที ทีนี้พออยู่ในโหมดนี้ สมองเราจะโฟกัสแต่ปัญหา ภัยคุกคาม หรือสิ่งที่เราขาดไป มันทำให้ยากมากๆที่จะคิดสร้างสรรค์ หรือสร้างอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมาได้ การที่เราปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับอารมณ์ลบๆ นานๆ เช่น ความโกรธ ความกลัว ความไม่มั่นคงเนี่ย มันส่งผลเสียต่อสุขภาพกายโดยตรงเลยนะครับ คำถามสำคัญก็คือว่า เราจะยอมให้ตัวเองติดอยู่ในสภาวะแบบนั้นต่อไปหรือเปล่า ทางออกก็คือการฝึกครับ ฝึกสร้างสภาวะอารมณ์เชิงบวกจากข้างในเราเองนี่แหละ อย่างสม่ำเสมอ เช่น ฝึกรู้สึกถึงความรัก ความเมตตา ความขอบคุณ ความรู้สึกซาบซึ้งใจ สิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างสิ่งที่เรียกว่าความสอดคล้องกัน หรือ coherence ระหว่างหัวใจกับสมอง ลองนึกภาพเหมือนหัวใจกับสมองเรากำลังทำงานประสานกัน ส่งสัญญาณที่เป็นบวก เป็นหนึ่งเดียวกันออกไป มันเปลี่ยนเคมีในร่างกายเราได้จริง ๆ นะครับ แค่การฝึกหายใจช้าๆ ลึกๆ โดยจดจ่อความรู้สึกไว้ที่หัวใจสักนาทีหนึ่ง ก็ช่วยปรับสภาวะร่างกายและจิตใจเราได้เยอะแล้วครับ
อืม แสดงว่ากระบวนการทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เหมือนการแก้ปัญหาแบบกดปุ่มปุ๊บแล้วหายเลย แต่เป็นเหมือนการฝึกฝนทักษะใหม่ๆ ที่ต้องทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แล้วการที่เราอาจจะเผลอกลับไปคิดหรือทำแบบเดิมๆบ้าง ก็ถือเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการฝึกฝนครับ ความสม่ำเสมอคือหัวใจสำคัญเลย การที่เรากลับไปคิดแบบเดิมหรือรู้สึกแบบเดิมบ้างเนี่ย มันไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับ แค่เรารู้ตัวให้เร็ว แล้วก็ดึงตัวเองกลับมาฝึกต่อ สิ่งที่สำคัญกว่าคือมุมมองที่เรามีต่อตัวเอง และสถานการณ์ มันจะค่อยๆ เปลี่ยนไป จากเดิมที่อาจจะรู้สึกเหมือนเป็นเหยื่อของสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ก็จะค่อยๆ เปลี่ยนมาเป็นความรู้สึกว่า เรานี่แหละคือผู้สร้างความเป็นจริงของเราจากข้างใน ครับ และคุณดิสเพนซาก็ได้เล่าถึงเรื่องราวของผู้คนมากมายเลยนะครับ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงสุขภาพตัวเองได้อย่างน่าทึ่ง บางคนก็หายจากอาการป่วยเรื้อรังได้จริง ๆ ผ่านการฝึกฝนจิตใจ ฝึกฝนอารมณ์อย่างจริงจังแบบนี้แหละครับ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนเครื่องยืนยันถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน ไม่ว่าจุดเริ่มต้นของเราจะเป็นยังไงก็ตาม
โห ฟังแล้วมีกำลังใจมากเลยค่ะ สรุปได้ว่าจริง ๆ แล้วเราทุกคนมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้อย่างแท้จริงนะคะ โดยเริ่มจากการตระหนักรู้ในความคิดความเชื่อเดิมๆ ที่อาจจะฉุดรั้งเราไว้ แล้วก็ตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะเดินสายไฟ ความคิดความเชื่อและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือความรู้สึกของเราขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ งั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดทบทวนกันดูนะครับ คือ มีความคิดหรือความเชื่อลึกๆ เรื่องไหนที่อาจจะกำลังจำกัดศักยภาพของใครบางคนอยู่นะตอนนี้ แล้วมีความคิดหรือความรู้สึกใหม่อะไรที่พวกเขาสามารถเลือกที่จะเริ่มฝึกฝนมันอย่างตั้งใจได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อสร้างก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง ไปสู่ชีวิตที่ต้องการจริง ๆ ครับ